25と6？いやだから8ないから。
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ยุ่งอยู่หรือเปล่าครับ
เห็นไหมครับเนี่ยผมยุ่งอยู่เนี่ย
ดูท่าทางยุ่งมากเลยนะครับ
ใช่ครับ ยุ่งภาษาญี่ปุ่นพูดว่าไงไหมครับ isongashi นะครับ ดูอันนี้พอดีผมใส่แว่นตานะครับ ดูปากนะ จะได้พูดถูกครับ isongashi isongashi แปลว่ายุ่งนะครับ อย่ารบกวนในเมื่อรู้ว่าผมยุ่งนะอย่ารบกวนผมนะครับ อย่ารบกวนนะครับ
งั้น
邪魔をしないでください邪魔をしないでください邪魔แปลว่ารบกวนนะครับしないでくださいแปลว่าอย่า รบกวนนะครับ อีกคำหนึ่งครับอีกคำครับ
例えば
ทำงานครับทำงาน
なんていうのギャラってどのぐらい
仕事をするผมกำลังทำงาน
ギャラって
今は仕事をしているนะครับอย่ารบกวนดิครับผมกำลังทำงานอยู่ครับ โอเคนะครับ
考え
งั้นไม่รบกวนนะครับ
แล้วเจอกันครับ
そういうの
หล่อไหมครับ
ギャラいくらぐらいですか？